วันนี้แหละลูกรักของเราน้องศรีหมอก57ร่างเดิมจะมาทวงคืนความที่หนึ่ง โอ้โหว่ากันอยู่สองคนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งไม่รอกูเลย <laughs> เฮ้ยมีแต่รถคันแรงๆอ่ะดูคน
สี่นะ
อันนี้นั่งขี่เหรอ
ถ้าหมอไปหากูไม่เจอเลยนะก็
ใช่เหรอ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมนะครับน้องๆโอ้โหวันนี้เราจะลองไปขี่57กันเล่นดูเฮ้ยเราจะไหวกับเขาไหมเนี่ยวันนี้เราต้องร่วมมือกันดูดลมนะโอ้โหเฮียแม่งไม่ร่วมมือกูเลยอ่ะโอเคน้องๆก็ในเวียนนี้นะครับผมเราจะไป ทำคลิปขับรถเล่นกันนะครับหลังจาก57เราที่ทำเสร็จสมบูรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วคือบอกเลยว่ารถผมแม่งเอามาเช็คเฉยๆอ่ะก็วันนี้จะไปดูกันนะเพราะว่าวันทริปของเรานะครับผมใกล้มาถึงแล้ววันที่11เดือนหน้านั่นเองนะสำหรับใครอยากไปก็ไปเจอกันได้ที่สระบุรีนะครับน้องๆนะใครอยากไปก็คือไม่ต้องทักหาผมก็ได้ทักหาพี่แบงค์ก็ได้หรือว่ารอดูโพสต์ก็ได้ว่าพวกพี่ไปเจอกันตรงไหนนะครับน้องๆนะก็สำหรับในวันนี้57ของเรานี่คือต้องบอกก่อนว่าเหนียวมากอันนี้คือตั้งแต่ครั้งที่แล้วประมาณ 6-7 เดือนแม่งยังโคตรเหนียวยังไม่พังแต่ว่าวันนี้ได้ทำการขึ้น dyno ไปแล้วแบบว่าจูนเจินจูนเก็บอะไรดีก็ดีแล้วนะครับผมแต่บอกเลยว่ารถผมเนี่ยมาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะแต่ว่าวิ่งไม่ทันเขาสักทีเลยนั่นแน่โอ้โห โอ้โหยกหน้าด้วยเยอะ ใช่เหรอ ใช่เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่คือต้องบอกก่อนว่ารถเรายังไม่ร้อนนะครับผมรถเราก็จะประมาณนี้แหละขึ้นแรงๆหน่อยนะทุกคนนะ ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกหน้าว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยจะบอกเลยว่าพอพี่แบงค์นี่จูนใหม่นะแรงจัดเลยอะแต่ว่าไม่ทันพี่แบงค์เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาว่ะเฮ้ยแต่ก่อนจะบอกให้นะว่ารถไอ้เหี้ยนี่แรงสุดแล้ววันที่ไปทริปแม่งอยู่หัวโอ้ยวันนี้แหละลูกรักของเราน้องศรีหมอก57ร่างเดิมจะมาทวงคืนความที่หนึ่ง แต่บอกเลยว่าทริปเนี้ยเราแบบว่าอาจจะน้องๆบอกว่าเฮ้ยป๋าทำไมป๋าชอบขิงกันเองขิงนู่นนั่นมันเป็นคอนเทนต์แหละครับน้องๆคือขิงกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าสุดท้ายอ่ะคือรถมันแรงเท่ากันแต่ว่าอยู่ที่คนขับแล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับผมทุกคนแต่ว่าวันเนี้ยเรานี่แบบว่าเป้าหมายของผมนะคือต้องลดให้ได้77แต่ตอนนี้มันไม่ลงมันอยู่80กว่าแต่เกมนี่น่าจะลงไปแล้วนะครับผมนะทุกคนแล้วก็รถอ้าวรถคันพี่แบงค์ไปไหนอ่ะอ๋ออ้าวพี่แบงค์อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวรอพี่แบงค์ก่อนนะครับทุกคนนะโอ้ยเกมไปแล้ว ไอเกมไปแล้ว อันแน่ยกไปแล้วทุกคนเนี่ยวันนี้เราจะไปลองขับทางเลี่ยงกันคือรถแต่ละคันเนี่ย run-in มาหมดเรียบร้อยแล้วคือต้องบอกก่อนว่าใช้ลูกเดิมอะไรเดิมเปลี่ยนแค่วาล์วนะครับวันนั้นที่รื้อเช็คกันเราเปลี่ยนแค่วาล์วนะครับทุกคนเนี่ยเกียร์3เกียร์4แบบว่ายังแรงๆอยู่เลยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเว้ยน้องๆคือน้องๆเห็นนี่ไหมเนี่ย เบรกเบิกเนี่ยไอเนี่ยคือจอดไว้นานแล้วน้ำมันแม่งซึมแตกหมดยันข้างๆแตกหมดแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องจะบอกนะครับน้องๆคือตอนนี้พี่แบงค์เนี่ยของเราอ่ะตอนนี้ช่องลงไม่ได้7วันนะครับผมสำหรับใครที่ถามว่าพี่แบงค์ไม่ลงคลิปเหรอครับพี่แบงค์หายไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมทุกคนนะก็คืออ้าวพี่แบงค์ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวรอพี่แบงค์ก่อนดิพี่แบงค์หายไปไหนวะอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงจอดรอก่อนพี่ชายเราไปไหนเนี่ย พี่แบงค์ไปไหนไม่รู้ อ้าวพี่แบงค์ไปไหนวะเดี๋ยวรอพี่แบงค์ก่อนนะครับผมนั่นแน่มาแล้วนึกว่าไปไหนโธ่ อันน่ะใส่เสื้ออภิชาติฟาร์มไข่ไก่ด้วย มา ไปแล้ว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 นั่งขี่ไปก่อนโอ้ ทุกคนครับ <laughs> น้องๆดูเลยตั้งแต่ขี่มาเนี่ยคือบอกเลยว่ารถแบบว่าจอดนานไม่นานอะ1,200 โล1,200 โลนี่ก็แบบว่า57นี่แบบ เหนียวจัดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งขอบอกไว้หน่อยฝากถึงไอ้เหี้ยเฟิร์สหน่อยไอ้เฟิร์สไกลหน่อยรอบนี้พี่ขอร้องนะครับน้องๆคือแบบว่ามึงใส่57มาได้ไหมมึงอย่ากางเวอร์เนียผิดได้ไหมได้ข่าวว่ารอบนี้มันจะกางเวอร์เนียผิดเป็น เวอร์เนียต้องชักอ่ะไม่รู้ว่าจะกางผิดหรือเปล่านะครับน้องๆแต่บอกเลยว่าขอได้ไหมขอเป็น57ได้ไหมวันนั้นอ่ะที่เราเอา57ของเราไปบวกอ่ะที่เราบวกกับมันอ่ะคือมันลูก66นะเว้ย บอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากให้ผมไปล้างแก้มือนะกดไลค์คลิปนี้มาเยอะเลยเดี๋ยวไปจัดให้เดี๋ยวไปจัดให้ครับทุกคนนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะเราก็มาลองชิวๆดูหน่อยวันนี้อาจจะยังไม่จับ GPS นะครับผมแต่ว่าคือเราออกมาขี่ดูทรงอะว่ารถเราเนี่ยมันพอจะไปวิ่งกับทริปยุทธยาได้เปล่าหรือว่าแบบว่าเอ้ยมีอาการอะไรหรือเปล่าก็ต้องไปลองดูนะครับแต่ว่ารถผมลืมดูอีกอย่างหนึ่งรถผมนี่โซ่แม่งตายไปแล้ว โซ่แบบว่ามันแข็งอะทุกคนดูดิมันดีดแบบปัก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 เลยอันนี้น้องๆอาจจะไม่ได้ยินนะแต่พี่ได้ยินเลยพอใส่หมวกแล้วแม่งได้ยินเลยว่ะทุกคนโอเคเอางี้เดี๋ยวเราตัดวาร์ปไปที่ตรงทางเลี่ยงกันเลยดีกว่านะครับทุกคนวันนี้ไม่รู้จะไหวกับพี่ชายต่อจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่บอกเลยว่าถ้าออกตัวนะไม่ไหวแน่นอนโดนเขาแดกแน่นอนไปตามละกว่าจะไปตามมาเกียร์3เกียร์4ตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไปขอมาดิเนี่ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ขับเลย ยังไม่ได้ขับเลยเมื่อกี้ ว้า โอ้ยมันต้องลองแล้วล่ะไม่รู้จะไหวป่ะไม่รู้แต่โอ้แต่รถพี่มันแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่อีกเรื่องหนึ่งฮะ
สี่นะ
อันนี้นั่งขี่เหรอ
ถ้าหมอบไปหากูไม่เจอเลยนะก็
ใช่เหรอโอ้ยต้องไปลองดูล่ะแบบปี๊ดป๊าดเลยเหรอ
วิ่งกันโลนึงรถกู2เกียร์ไปแล้ว8 โล
โอ้โห แรงจัดเลยว่ะคนดูไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราไปตั้งต้นกันก่อนนี่ต้องและอีกเรื่องหนึ่งคือรถเกมเนี่ยตอนนี้ยังแบบว่ามีอาการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรลูกหลวมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าลูกหลวมเนี่ยมันจะแดกเราได้เปล่านะทุกคนนะแต่รถมันแรงมากเลยรถผมตอนแรกๆนะคือบอกเลยมันแรงมากพอมันแรงเสร็จปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยหลังๆนี่โดนเขาแดกหมดเลยไอ้ชิบหาย เดี๋ยวเด็กๆถามหาอีกว่าทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิป
อ๋อช่องบิน7ป่ะ
7 วันบอกคนดูไปด้วย
ขี่เรือบนบกทีเดียวบินเลย
ขี่เรือมันบกด้วยโอ้ยเหี้ยเฮ้ยขนาดลูกมันหลวมนี่หว่าเราจะโดนมันแดกไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
เย้ลูกหลวงมันก็เอาไว้เหี้ยมาวันนี้เรามาขับกันชิวๆดีกว่าออกตัวอีกแล้วเหรอ โอ้โหว่ากันอยู่สองคนเนี่ยเหี้ย ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งออกกันไปก่อนเลย โอ้โห ไปกันแล้วไปกันแล้ว โอ้โหแม่งไม่รอกูเลย <laughs> เฮ้ยมีแต่รถคันแรงๆอ่ะดูคน อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งออกตัวแม่งกูออกไม่เป็นไปสัตว์แม่งไปก่อนเลยรถบอโอ้ยเหี้ยมีแต่รถแรงๆไอ้สัตว์เอ้ย ไปทางนู้นเลยไอ้เหี้ยเนี่ยออกตัวแม่งไม่ไหวว่ะทุกคนพอออกตัวแล้วแม่งบางครั้งนะคือบอกเลยว่า มากูยอมหงายก็ได้เอาแม่งให้เต็มที่น้องๆครับแล้วผมถามอีกอย่างนะน้องๆเวลาน้องๆวิ่งรถไปเนี่ยแล้วมันมีเสียงท่อเหมือนตะแกรงมันหมดอะน้องๆมันเคลมได้หรือเปล่าวะอันนี้คือเป็นท่อพี่โบนะฝากถามพี่โบหน่อยว่าใครเคยเคลมท่อบ้างไหมท่อมันหมดแล้วอะทุกคนตะแกรงมันหมดแล้วอะมันเคาะดังเป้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 งเลยอะมันเคลมได้บอกว่าทุกคนหรือว่ามันต้องซื้อใหม่วะ
รอรถว่างๆก่อน
ได้เลย
เอาเลยเนี่ย
เอา ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้โหไม่ทันไหวเฮียเอ้ย โอ้โหแม่งปั๊มไม่ทันไหวสัตว์ไอ้เหี้ย เอาไม่ได้ปาเฟลโดนแดก ออกไม่ได้มาแพ้พอออกเลย
เปลี่ยนกันได้เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเหรอเอาไปเปลี่ยนเอาเปลี่ยนให้พี่แบงค์หน่อยละกันทุกคนไอ้อย่าลืมข้อตีไปแล้วโอ้วันนี้ผมไม่ไหววะทุกคนวันนี้เราต้องยอมสองคนนี้จริงๆเลย
เฮ้ยถ้าขี่แล้วคันเร่งมันค้างอ่ะบิดทีหนึ่งมันลงอ่ะ GPS มีปัญหา
ของใครของพี่นะ
ถ้าขี่แล้วมัน เบิ้ลทีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยคันเร่งที่มันไวจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหาย
ระวังหงายแล้วรถขวด
ผมก็กลัวเมื่อกี้ผมจะหงายแล้วก็ไม่ไปเลย <laughs> ให้ผมมาปั้นใหม่ผมก็เสียวดิ
หาเกียร์เฮียเลยน่ะ
เอาขาเกียร์มาได้นี่ไง ไป เอาลืมตัวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเฮ้ยแต่คันเร่งพี่แบงค์แม่งไวจัดเลยว่ะทุกคน โคตรลื่นมือเลยคันเร่งผมแม่งหนืดจัดหนืดจัดสงสัยนะเราต้องไปหัดขับใหม่แล้วลืมมาแล้วสเต็ปคาร์ตรงคาร์ตีนไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
หาเกียร์ลงอีกวัน
ไอ้ฟันนึงเหรออ๋อขาเกียร์มันคงจะสูงไปนะมันแล้วแต่คนถนัดนะทุกคน อ้าวนึกว่าเอาอะโถ ไป ไปแล้วพี่แบงค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินไอ้ไอ้ โอ้โหคือกูบอกเลยผมขับไม่ได้นะวันนี้ไอ้ยิ้มหายเอ้ย โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับน้องๆนะวันนี้ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะเดี๋ยวป๋าเฟรมขอไปหัดฝึกขับก่อนละกันน้องๆนะ มันอยู่ที่คนขับแล้วตอนเนี้ย ตื่นเต้นไปหน่อยลืมหมดแล้วคันโตคันตี
โค้งแล้วเอาใหม่ไหม
หมดโค้งเอาอีก เออมาดิ เอาดิ เอาดิ ไป โอ้โห ไอ้เหี้ย